อืม
จับกล้อง
<coughs> ยังไม่มีคนเข้ามาดูเลย <chuckles> อืม
กูเข้าไปดูให้
<coughs> ก็สวัสดีด้วยนะครับผม สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะครับ อืม อืม สวัสดีครับผม ครับ มาพี่คืนนี้ว่างนะครับ คืนนี้ว่างก็เลยมาไลฟ์สดกันหน่อย เนาะ ก็อยากจะพูดคุยกับพี่พี่เพื่อนๆนะครับ นะสวัสดีนะพี่นะหนึ่งร้อยหกสิบสองท่าน อืม ใครมีคำถามอะไรอยากจะถามก็คอมเมนต์ถามกันเข้ามาได้นะครับ ไปหายายปอบอีกไหม ยายปอบน่าจะกลับบ้านป่าไปแล้วพี่ เออ ยายปอบน่าจะกลับบ้านป่าไปแล้วครับ สวัสดีจ้าคุณพระเอก <chuckles> ขอเป็นพระรองดีกว่าพี่ <chuckles> อืม <coughs> นะยายปอบอ่ะ ผมคิดว่าเขาคงจะกลับบ้านป่าไปละ เออพี่ๆได้ดูคลิปล่าสุดกันหรือยัง ไอคลิปที่ผมลงไปล่าสุดนะครับ อะไรนะทำไมพี่ทำไมพี่ชอบพูดคำหยาบ เออคำหยาบผมไม่ไม่ไม่พูดนะพี่นะ ฮะผมพูดเหรอ ไม่ได้พูดนะครับผมคำหยาบ อืม ไม่ว่าจะเป็นในในคลิปหรือว่าชีวิตจริงอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ไม่ค่อยที่จะพูดนะพี่นะ นานๆพูดทีหนึ่งอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีกันบ้าง นะแต่ปกติไม่ไม่ใช่คนพูดคำหยาบนะครับพี่ๆเอ่อส่วนตัวผมนะ ลืมช่อม่วงแล้วสิ อ๋อพี่ช่อม่วง ไม่เคยลืมพี่ ไม่เคยลืมครับผม อืม ถ้าถ้าพี่มาคอมเมนต์ทักทายกันก็จำได้เหมือนเดิม ไม่เคยลืมนะครับ เป็นไงบ้างสบายดีไหมเอ่ย สบายดีพี่ครับ ก็ <chuckles> จะปีใหม่แล้วนะครับผม นะก็อยากจะฝากถึงพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เอ่อนั่นแหละ ปีใหม่ไปเที่ยวที่ไหนกันก็ดูแลสุขดูแลสุขภาพ แล้วก็ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุกันด้วยพี่ นะขับรถขับรากันดีๆหน่อย อืม ไม่ต้องรีบนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญถ้าเราเมาอย่าขับนะ ถ้าไปกินไปดื่มอะไรมาเนี่ย พยายามอย่าขับ อืม เพื่อความปลอดภัยของเรานะครับ ขอแชทได้ไหมครับ ขอแชทได้ไหม เอ่อ ถ้าจะแชททักมาทางเพจได้นะครับพี่ๆ เนาะ สวัสดีนะครับผมนะ สามร้อยสิบเอ็ด ท่าน อะไรนะ อยากดูเข้าป่าทำอาหาร ทำอาหารหาของป่า อ๋อ พี่ พี่ พี่เบื่อผีแล้วใช่ไหม เบื่อบ้านร้างแล้วใช่ไหม <chuckles> ก็คลิปล่าสุดอะพี่ คลิปล่าสุดที่ผมไปตามหาถ้ำ อืม อา ครับ ก็ ก็นั่นแหละพี่ธรรมชาติดี จำผมได้ไหมครับ เอ็ม อาร์ Film เอ่อ จำไม่ได้ครับ <chuckles> อืม อะไรนะ ผีโพงมีลูกจริงหรือเปล่า ผีโพงมีลูกจริงหรือเปล่า เอ่อ ผมตอบไม่ได้เหมือนกันพี่ พี่ๆก็ดูกันเอาเองนะครับผมนะ ใครชอบแบบไหนก็ดูแบบนั้นมากกว่า แล้วเราก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะ อืม ใครชอบแบบไหนก็ดูแบบนั้น ใครไม่ชอบก็อย่าไปดู แค่นั้นเองพี่ อา ครับ อืม น้องสอนวิธีไล่กระสือของคนโบราณคือการ กำมือ เขกเข่าตัวเอง อืม เอาวิธีไล่ผีกระสือใช่ไหมพี่ กำมือเขกเข่าตัวเอง <chuckles> มันคงจะช่วยได้ผลหรอกนะ อืม อืม ครับ ไปพิสูจน์แม่ตะเคียนอีกรอบ เอ่อ ผมอยากจะพาพี่ๆไปถ่ายช่วงกลางวันมากเลยนะ ไอ้ต้นตะเคียนต้นใหญ่ๆ ต้น ต้นใหญ่มากเลยแบบ สิบ คนโอบอะพี่ สิบยี่สิบ คนโอบอะ แล้วมันตกน้ำมันด้วย อยากจะพาพี่เพื่อนๆไปถ่ายกันมากเลย แต่ว่าทีนี้มัน มัน มันติดชายแดนพม่าเกินไปพี่ มันติดฝั่งพม่าเกินไป แล้วตอนนี้ฝั่งพม่ามันอันตรายพี่ อ่า ผมถึงไปไม่ได้นะครับ พาไปดูบ้านผีโพงจุดเริ่มต้นหน่อย มันจบไปแล้วครับพี่ มันจบไปแล้วจริงๆ อืม คงไม่ได้ไปแล้วครับ ใช่จ้ะ น่าจะไปตอนกลางวัน อืม ต้นตะเคียนใช่ไหม หมายถึงต้นตะเคียน อ๋อ ไอ้จุด ไอ้ตรงต้นตะเคียนมันก็ไปกลางวันก็ไปไม่ได้อยู่ดีอะพี่ นะ เพราะว่า เอ่อ อืม อะไรนะ ลงคลิปไม่ทัน คนดูอยากให้ลงคลิปเยอะๆ อ๋อ ครับพี่ ได้ครับ ผมก็จะขยันลงคลิป ขยันทำคลิป เอ่อ บ่อยๆนะครับพี่ๆ แต่ว่าช่วงนี้ก็ลงคลิปถี่อยู่นะ ผมว่าสำหรับตัวผมอะ อืม ครับ น้องสอนพาไปล่าสมิงพระหน่อยครับ <chuckles> สมิงพระ <chuckles> เออ ผมถ่ายอะไรเกี่ยวกับพระไม่ได้แล้วพี่ นะ ผมเคยถ่ายจำได้ไหม เอาพระไป เอาพระไปปราบผีปอบ แล้วแบบมันมีสำนักสงฆ์เข้ามาเล่น เข้ามาตักเตือนผมอะพี่ มัน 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 มันผิดนะ มันผิดวินัยสงฆ์นะ อืม เอาพระมาปราบผีอะไรเงี้ย ไม่ได้เลย ผมไม่ถ่ายไม่ได้นะครับ ถ้าผมถ่ายเดี๋ยวตำรวจเรียกผมแน่เลย อืม ผมเนี่ย <chuckles> โดนตำรวจเรียกบ่อยมากเลยนะ เกี่ยวตั้งแต่ทำยูทูบมาเนี่ย มีผมคนเดียวที่โดน เออ ตั้งแต่ผีเด็กมาถึงพระอะไรเงี้ย อืม ก็ ก็น่ะ สอง สองเรื่องนี้แหละพี่ที่มันแรงๆ ผมอยากให้พี่ไปนอนบ้านผีโพง อืม นะ โอเคพี่วันนี้ก็เข้ามาทักทายนะครับผมนะ มาพูดคุยกันสนุกๆนะครับ นะ ก็อยากจะฝากถึงพี่ๆเพื่อนๆปีใหม่นะพี่นะ เราไปไหนมาไหนไปเที่ยวที่ไหนกัน ไปเที่ยวไกลๆ ก็ดูแลสุขภาพแล้วก็ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุกันด้วยนะครับพี่ๆ ใช่ ขับรถขับลากันระมัดระวังนิดนึง อืม นะ อืม โอเค ก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปนะครับพี่ๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปไหนก็ฝากติดตามกันไว้ด้วย อืม ก็จะเข้าป่าแหละ แต่ว่าจะไปไหนก็พาไป พาไปดูอะไรก็ฝากติดตามกัน กันไว้ด้วยครับพี่ๆ นะ สวัสดีทุกท่านเลยนะพี่นะ สามร้อยห้าสิบ ท่าน อืม โอเคพี่ ขอปิดไลฟ์สดเพียงเท่านี้ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปนะครับผม นะ โอเค สวัสดีครับ ฝันดีครับพี่ๆ บ๊ายบาย